Beauty queen of
คุณผู้ชมคะ พูดถึงเรื่องของอาหารการกินแล้วเนี่ยสำหรับปอนอกจากจะมีรสชาติที่อร่อยแล้ว ก็จะต้องมีหน้าตาที่น่ารับประทานด้วยนะคะ ยิ่งถ้าจานไหนเนี่ยมีผักผลไม้หลากสีก็ยิ่งเพิ่มความน่าทานเข้าไปใหญ่เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะปอก็มีเทรนด์ของการทานผักผลไม้ 5 สีมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ ส่วนสีไหนจะให้ประโยชน์อย่างไรนั้นไปชมกันดีกว่าค่ะ ผักผลไม้สีแดงมักมีสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิดที่ช่วยลดอัตราการเกิดโรคมะเร็งได้ อย่างเช่นสารไลโคปีนจะช่วยให้หลอดเลือดสุขภาพดี ลดความเสี่ยงของอาการหัวใจวาย การเกิดอัมพฤกษ์อัมพาต และช่วยคุณผู้ชายลดความเสี่ยงเรื่องการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากด้วยค่ะ สีเหลืองสีส้มที่เราเห็นในผักผลไม้นั้นอัดแน่นไปด้วยเบต้าแคโรทีน ฟลาโวนอยด์ แล้วก็วิตามินซี ซึ่งจะทำให้ร่างกายเราแข็งแรง ป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟัน และสารเบต้าแคโรทีนนั้นนะคะ ก็จะช่วยป้องกันโรคที่จะเกิดขึ้นเมื่อมีอายุที่มากขึ้น เช่น โรคปวดคอ โรคต้อ โรคหัวใจ แล้วก็โรคสมองเสื่อมค่ะสำหรับผักผลไม้สีม่วง สีน้ำเงิน จะมีไฟโตนิวเทรียน หรือว่าสารอาหารจากพืชอย่างเช่น แอนโตไซยานิน อยู่เยอะมาก ช่วยป้องกันการเกิดโรคกระเพาะ ลดการเกิดภูมิแพ้ บำรุงสายตา แล้วผู้หญิงอย่างเราๆนี้ต้องทานเลยนะคะ เพราะทั้งลดอัตราการเกิดมะเร็งเต้านม ลดอาการกระเพาะปัสสาวะอักเสบ แล้วก็ช่วยยับยั้งการเกิดโรคอ้วนอีกด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ นั่นก็คือผักสีเขียวค่ะ ผักสีเขียวมีอยู่เป็นร้อยเป็นพันชนิด ซึ่งก็มีประโยชน์ทั้งนั้นนะคะ แต่วันนี้ขอเสนอผักบ้านๆอย่างเช่นคะน้าที่มีทั้งวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน K และสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆ ช่วยลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็งหลายชนิด มีธาตุเหล็กสูง บำรุงเลือด มีแคลเซียมสูง บำรุงกระดูก แล้วก็ช่วยล้างพิษ บำรุงตับอีกด้วย สีสุดท้ายที่ปอจะพูดถึงนะคะ นั่นก็คือสีขาวนั่นเองค่ะ อย่างเช่นในหอมใหญ่กับกระเทียมที่ช่วยลดความดันโลหิต ลดความข้นของเลือด ลดคอเลสเตอรอล ทำให้เลือดลมเดินดี และหอมหัวใหญ่ก็ยังทำให้ลำไส้เราสุขภาพดี ระบบขับถ่ายเป็นปกติอีกด้วย จริงๆ แล้วผักและผลไม้ทุกชนิดเนี่ยล้วนมีประโยชน์ด้วยกันทั้งนั้นนะคะ เพราะมีทั้งเกลือแร่วิตามินต่างๆ ที่ช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถไปต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ไม่ทานผักทานผลไม้ลองคิดดูดีๆนะคะ เพราะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยพวกผักผลไม้พวกนี้ก็ยังช่วยในเรื่องของผิวพรรณอีกต่างหากทำให้เราไม่ดูแก่ค่ะ ถ้าไม่อยากแก่และไม่อยากป่วย หันมาทานผักทานผลไม้กันดีกว่านะคะสำหรับวันนี้นะคะ รายการ Good Day ของเราก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ ไว้กลับมาพบกันได้ใหม่เวลาเดิมทุกวันพุธ 9:10 ถึง 9:35 ทางช่อง 5 เหมือนเดิมนะคะ งั้นวันนี้ปอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
I don't mind spending every day out on your corner in the pouring rain. Look for the girl with the broken smile. Ask her if she wants to stay on.